สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะมาชวน แกงปลาใส่ฟักค่ะค่ะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะฟัก หนึ่งพันห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็เราจะมีเนื้อปลา ห้าร้อย กรัมค่ะ เครื่องปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดปลาอ่าแล้วก็พร้อมกับน้ำนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็จะมีน้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงรสตรงนี้เราจะใส่แกงนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตรงนี้กะปินะคะ สามสิบ กรัมค่ะ ถึงผิวมะกรูดนะคะ เราก็ใช้ หนึ่งลูก เทียมนะคะ ตรงนี้ แปดสิบ กรัม อ่าแล้วก็หัวหอมตรงนี้ สี่สิบ กรัมค่ะ ตะไคร้นะคะ เราใช้อยู่ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วใบพริกนะคะ แปดสิบ กรัม ใบมะกรูดตรงนี้เราก็ หนึ่งชามนะคะ ใบพริกเนี่ยเราก็จะมีน้ำนะคะ สามร้อย กรัม เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะคะ ปั่นพร้อมกับผิวมะกรูดนะคะ เราก็จะตำนะคะ กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ เดี๋ยวเราต้องตำค่ะ ตำให้มันนุ่มให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นค่ะ ตรงนี้ใบโหระพา พริก เดี๋ยวเราก็จะปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นฟักก่อนนะคะ แล้วฟักตรงนี้เราจะใช้ประมาณชิ้นเท่านี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ฟักเราจะหั่นตามนี้นะคะ ก่อนอื่นเราเอาผิวมะกรูดมาตำค่ะ ตำผิวมะกรูดให้ให้นิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวผิวมะกรูดแล้วก็ตะไคร้เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะคะ แล้วก็ใบพริกเนี่ยค่ะ สามตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาปั่นพร้อมกัน ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำเขาค่ะ เรามา นวดปลาจะเอาผงเนี่ยค่ะเทลงไปในน้ำนะคะ ผสมค่ะ ผสมให้เข้ากับน้ำเลยนะคะค่ะ ให้ให้ผงละลาย ปลาเนี่ยทางแม่ค้าเขานวดมาให้เราประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมานวดต่อค่ะค่ะ เรานวดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำใส่ค่ะ ใส่ทีละนิดนะคะ นวดไปค่ะ ห้าร้อย กรัมนะคะ ปลา นวดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาบอกว่ามันจะเด้งเลยนะคะ ค่ะ ใส่ค่ะ ทยอยใส่นิดๆ ค่ะ นวดไปนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ไปเรื่อยๆค่ะ นวดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอนวดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานวดไปอีกนิดนึง เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ค่ะ ลงไปปั่นนะคะ กับผิวมะกรูดค่ะ ลงไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ เราก็จะตามด้วยใบพริกค่ะ เอาใบพริกลงไปปั่นด้วยเลยนะคะ ได้ประมาณไหนเดี๋ยวเราจะลองเทลงไปดูค่ะ ใบพริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ ผิวมะกรูดเนี่ยเราจะเอาแต่น้ำเขานะคะ น้ำใส่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะปั่นพริก หัวหอม กระเทียม กะปินะคะ ใช้น้ำมะพร้าวแล้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะตามด้วยหัวหอม หัวหอมใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมค่ะ พริกค่ะ กะปิค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะค่ะ ส่วนเครื่องปรุงตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ทีหลังนะคะ ก็ไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ แกงเขียวหวานพวกนี้เราจะทานกับขนมจีนใช่ไหมคะค่ะ วันนี้ เราจะมาเอ่อแนะนำมาค่ะว่าเอาเส้นเล็กนะคะมาลวกค่ะ ลวกเส้นเล็กนะคะให้นิ่มนะคะ แล้วเราก็มาจับเป็นเป็นเป็นจับๆนะคะ ทานแทนขนมจีนค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหัวกะทิลงไปค่ะ ตรงนี้เป็นหัวกะทินะคะ ค่ะ ทำกะทิให้หอมก่อนนะคะ ให้น้ำกะทิเดือดนิดนึงค่ะ น้ำกะทิเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เทพริกที่เราปั่นไว้นะคะลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมหัวหอมนะคะที่เราเอ่อปั่นไว้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาน้ำค่ะไปพริกนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ ที่เราปั่นไว้นะคะ ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เริ่มเขียวแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ ปลาใส่ค่ะ เพราะว่ามัน มันหอมแล้วค่ะ กะทิก็แตกแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิก็มีแต่ความมันนะคะ แค่นั้นเองค่ะ ใส่ลงไป ครึ่งกิโลก็ได้เยอะทีเดียวนะคะ รสชาติเขาก็โอเค เริ่มโอเคแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขอใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาไปค่ะ ให้ได้รสชาติหน่อยนึงนะคะ หนึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็เกลือนะคะ เราขอใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ เราเตรียมไว้สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราขอใส่ไปช้อนหนึ่งค่ะ ชิมไปทำไปนะคะค่ะ น้ำสวยมากเลยค่ะ ใส่เครื่องกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาชิมเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเข้มข้นดีมากค่ะ เดี๋ยวเราก็นำฟักมาใส่ไปเลยนะคะ ฟักตรงนี้ใส่ให้หมดเลยค่ะ น้ำตรงนี้ข้นมากเลยค่ะ น้ำหนึ่งแก้วนะคะ เติมเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดือดมากเลยนะคะ ฟักกำลังจะเริ่มสุกค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปสักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเขาจะได้รสหอมนะคะ ใบโหระพานี่จะช่วยให้รสชาติแกงหอมมาก ใบมะกรูดเราจะใส่ทีหลังนะคะ เราจะไม่ใส่มากค่ะ เดี๋ยวมันจะขมค่ะ ชิมนิดนึงค่ะ รสหอมแล้วค่ะ ให้ฟักนิ่มอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวนุ่มอร่อยค่ะ พอดีตอนที่เราเอ่อเรานวดเขาเมื่อกี้นะคะ เราได้ใส่รสเอ่อเครื่องปรุงรสไปนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าอร่อยดีค่ะ เปิดไฟกลางมาอ่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ฟักสุกค่ะ น้ำเขาจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะ เอาใบโหระพามาเพิ่มนะคะ เพิ่มใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมีพริกนะคะ พริกที่เราซอยอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะตามด้วยใบมะกรูดนะคะ แต่ใบโหระพาเราใส่เยอะได้นะคะค่ะ เดี๋ยวถ้าเราไปเทใส่หม้อแล้ว ถ้าคิดว่าน้ำมันน้อยไปนะ เราก็เติมน้ำกะทิหางกะทิลงไปได้อีกนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติให้เข้ากันนะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเดือดให้แรงอีกนิดแล้วเราก็จะพอแล้วค่ะ ชิมได้นะคะ อร่อยแล้วค่ะ แกงนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ ใส่ฟักนะคะ ได้ตามนี้เลยค่ะ รสชาติจัดจ้านนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่ชามเสิร์ฟให้เขารับประทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เราได้ตั้งหม้อซึ้งนะคะ เส้นเล็กนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ ใส่กะละมังค่ะ นี้นะคะค่ะ มันพืชประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในเส้นเลยนะคะ คลุกเคล้าเข้าให้เข้ากันนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทำหวดให้ชื้นก่อนนะคะ ค่ะ เอาหวดลงค่ะ แล้วเราก็นำเส้นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เรานวดน้ำมันไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นึ่งไปประมาณสักสิบนาที เดี๋ยวเรานำฝาหม้อมาปิดค่ะ ที่เราใส่น้ำมันลงไปนะคะ เดี๋ยวพอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เส้นเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ ค่ะ เส้นเล็กของเราเราเอาไปผสมน้ำมันนะคะ ได้แล้วค่ะ ระหว่างที่เราเอ่อนึ่งเขาเนี่ยนะคะ เราก็เอาน้ำเนี่ยค่ะ เอ่อใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไป คลุกเคล้าให้เขานิ่มอีกทีนึงนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทานกับขนมแกงเขียวหวานนะคะ จะแทนขนมจีนได้ดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาไม่ติดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยจ้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในจานนะคะ เส้นเล็กนะคะ เราเอาไปนึ่งค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ นุ่มนะคะ และอยู่ได้นานนะคะ ขนาดเย็นแล้วก็ยังเหนียวนุ่มนะคะค่ะ แทนขนมจีนได้ดีมากเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยนะคะ